นี่บ่ อืม แบบลูกแล้วน่ะสิถ่าโจมเราก็เนาะ ว่าลูกแล้วเนาะ ลูกแล้วสิอยู่อันถ่าถ่ายกคอนเราก่อน อืม พวกเจอน้อยเอาไปล้น ป้านางข่าวก็อยากได้ว่าเพิ่นเนาะ <laughs> นางข่าวนางข่าวก็อยากได้ว่าเพิ่น เออ เพิ่นรอยก อุ้ยตาย อ้าววัน ตกลงเอาตัวนี้กับตัวนี้เลยแหละสต็อกบ่ได้
รถมานี่อยู่แต่ว่ากันมาหอดคนยังนั่นอยู่
อ๋อต้องถอยแต่พุ่นบอลงมา
ออกทางนั้นแล้วออกทางนั้น
อืม
มานี่ก็มานี่ออกคนเจ้า
แต่ว่าหามหามไปพุ่นบ่ก็
บ่นั้นมันไกล
ยันหามไปนี่เลยเนาะ
อืม
ไกลเนาะ
ยันหามไปนี่เลย
ไป
บ่เพิ่นเพิ่นมาถามแล้ว
น่ะน่ะรถมันมาทางนี้รถมาทางไหน
มานี่บ่
มาเดี๋ยวไปหามาทางนี้เกี่ยว
อ๋อ
เกี่ยวไปผม
ใช้สล็อตเดือน
อยู่หาแล้ววะเจ้ามาแต่ภาษาของมันอ่ะ
บ่ นี่นี่
โอ้คนคนก็มาพี่แหละเนี่ย
รถจักรเก่าออกเลย
มา
โอ้ ที่ละ ใช่ จักแล้ว <laughs> อยู่ใช่น่ะเอ้าคือบ่ให้เขาออกจ้ะ จักจักผู้ใดดิ จักผู้ใดเป็นผู้ใด อ๋อ อ่าหมอกไปพ่นเลย
ไก่
เสียงเพลง ไปก่อน ใส่เลย อืม เพิ่น เออเนาะ ไปให้ คนลุกเด้ เพิ่นให้แล้วคนลุก น้องเราได้เนาะ แน่ทอนกล้วยแล้วเนาะบ่ได้ทอนนะ ไปจะบุญมาพี่ ไอ้ลูกหลานมาขนเครื่องแล้วอยู่ใส่เบิดไปเบิดแล้วบ่ <laughs> คือบ่มีไผ คือบ่มีไผมาขนเครื่องขนของเหรอ ฮะ จักแล้วไปใส่เบิดอ่ะนะ มาขนเครื่องขนของให้แล้ว จักเอาไปว่างอยู่ใส่ <laughs> โอ้ยฮอดมอง พวกกระถางทูบแบบยังไม่ได้มา เอาไปคือเพิ่นคือให้จัวมาอีก จัวคือกลับมาอีก เลอะเลอะเละเละบัด <laughs> เลอะเละเละ
มาคนเครื่องคนกอง
อ๋อมันมันค่ารถ
บ่ได้เพื่อนเนาะ
ค่ารถจักร รถจักรหลายโพด
รถ
เอาเอามาเอามาใส่แล้วนะ ไปไปไป รถนี่ตันอยู่ เอ้ย โอ้ เพิ่นคือบ่ใส่เฉยจอมมันน่ะ
มันต้องไปใส่อยู่พูด จอมันช่องใช่แค่จอมันเห็นว่ากะ กูคู่นะว่าจอมันคือจับเอานี่แล้วเห็นว่ากะกูรุดไปเลยเนาะ ใส่นะใส่จอมันหรอบอกขึ้นแค่กั้นก็ใส่แต่จอมันหัน
เออ
เห็นว่ากับหัวพุทธเนาะ ใส่แน่จอมันหันได้หรอกจับเอาคนจับเอา
เออนี่ใส่ได้ละฮะ
อยู่จับกันที่ไหนก็ได้จับอยู่ ที่ไหนก็ได้จับอยู่ไปหัวพุทธหัวขาดไปเนาะ
เออ
เห็นว่าอะไร
โอ้เพลงเรา เอาคือเปิดเพลงให้เราม่วนแท้น่ะ โอ้ ปัจฉิมาจังชาติ เครื่องออกทั้งนั้นผัด รถไถมาทางนี้บัดนี้ ไปเครื่องยังบ่ไป โอ้ คนก็ยังเต็มหยัดอยู่ พากันหดน้ำแซวๆกัน <coughs> โอ้เกี่ยวฮอดพุ่นเลย เอาเครื่องเนาะเครื่อง ไปให้เราหอยพี่น้อง ฮะ
แต่ว่าการไม่แน่รถก็ว่าเพื่อสิใช้ยังก็ว่า
<laughs>
เนาะมันชัดปั๊บ เอออะไรไทยบ่อนามัยเนาะ
อ้าห่อนเนาะดีออกดี ทางนี้ก็เพิ่นกวดเมียนเฮือนเมียนซานบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง กวดเฮือนกวดซาน พวกกันแม่ห้างนั่งใหม่เนาะที่แบบกวดเฮือนซานได้นี่พ่อแม่พี่น้อง อ๋อนึกว่าฝนตกกินนี่น้ำมันนี่บ่สักเด็ด <laughs> ตะกี้ว่าฝนตกเด้ เห็นตกโคบๆมาใส่ว่าฝนตก งานเพิ่นพากันโหดน้ำมุนกัน ใช่ใช่ใช่ ยังไงนี่ เอาเอาเหยียบมือเราได้ฮะ ใช่นะ พากันเอาไปวัด วัดก่อน เจ็บเก้ามาหัว เจ็บเก้ามาหัว เก้ามาหัวเวียนหัวเวียนหาง วัดวัดวัด ทาน้ำอบน้ำหอมลูกใช่ใช่ มาให้เจ็บเก้ามาหัวเด้อหลานน้อยให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออ้าวป้ามันตัวนี้อันนี้หลานมัน <laughs> มาให้เจ็บเก้ามาหัว อยู่ดีมีแห้งเย็นใจใจใจ <laughs> หลานกู เย็นใจใจใจ ไม่ตู้นะ ไม่ได้ไปแล้ววะไม่ตู้ บอกจุเพิ่นยังเมียนเฮือนเมียนซาน กวาดเฮือนกวาดซานอยู่ อืม เอ๊ะสารวัตรเพิ่นยังบ่ได้ไป อืม ก็ แล้ว เราคือกวาดเพื่อนเอง <laughs> เราคือกวาดเพื่อนเอง ยาย มาลูก เอ๊ะเอ๊ะหลานถอย มีตู้เต้นโตไปใช่เขาบ่เห็นมีตู้เต้นโต ในครัวคุณบ่ หรือว่าเราไปนำบ่ เอาลงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเอาเฮ้ยอันนี้เพิ่นบ่ได้เอาไปบ่ ปกติเพิ่นต้องเอาไปบ่แม่นบ่ ได้เอาไปบ่ เออ อืม บ่ตอนปู่เฮาคือพากันถือเนาะ อืมโอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เราไล่จับหลานเราอยู่ทางนั้นก็ได้ กองบุญน่ะนะ เอาลงวัดเนาะตัวนั้น อืม หลานน้อยค่อย บ่มีรถไถ อันนี้เพิ่นเอาลงวัดได้เนาะ ไปวัด ลงวัดค่ะ เธออันเธอทราบแล้วบ่ <laughs> บอกยายจ้อยก่อน บอกยายจ้อยก่อน จ้อย กันเมื่อก่อนเด้อ กันเมื่อก่อนเด้อ เออ สิลงไปทางวัดแล้วก็สิลงเลยค่ะ ไปแน่ไปแน่ไปแน่ อุ้ยอุ้ยยังสิเลิกเมื่อแหละ เอ้ยเอ้ย ตามหลังเพิ่น ลงวัดเนาะมาเลย ว้ารถลุงบุญมาจอดอยู่พี่เนาะ โอ้ ปวดขาฉันเลยย่างกะ อันนี้คือเพิ่นเอาต้นเอา ต้นเอากันลงวัดมาเนี่ย ตามใจเจ้าภาพเด้ เนาะ แม่นเจ้าภาพเจ้าภาพสั่งเพิ่นก็เปิดตัวนั้น เจ้าเจ้าภาพมักเสียงแอ้แอ้ก็เปิดนี่ <laughs> บ่มักครับ <laughs> ได้ยินแล้วมันหดหู่หัวใจ เสียงเพลงเสียงหยังแค่แน่แบบเออแม่น เสียงเพลงเสียงหยังแล้วแบบว่าเออมันเฮ็ดให้คนเฮาแบบ แม่น เสียงงั้นนะโอ้มันหดหู่หัวใจแล้ว เออเออเศร้าใจนะ
อืม
บ่มักปานใด
หนาวแตก
หนาวแตกได้ บริยานหักบ่มัก อันนี้บลุบลุมบั่มไปดิ <laughs> คนไปน้ำก็ม่วนน่ะเนาะ
เออ ม่วนนั้นมันปื้ม
เออ คือแบบว่า
เอาจะไปติดโบโต้เขาเปล่า
คือบ่แม่นงานโศกเศร้านะ
พ่อนมันเอาก็มีอย่างคน
เออ เอาแท้จริงอ่ะเขาให้
พ่อนมันเอาก็มีเขาว่า
เขาให้เฮ็ดเวอร์ชันนะ
เที่ยวไปฮี่ไปเขาโอ้ลายดู อืม ตายก็ตายไป
หอดมือมันว่าเนาะ ในใจก็อยากให้มันเป็นเวอร์ชันแหละ
เอออืมไงเฮ็ดได้จ้ะ
เนาะ อืม
โลกเขา มีภาคจ้ะ
โอ้ มาฮอดสักที โอ้ พี่น้อง โอเควันนี้สาวทองจบคลิปไปแล้วเนาะฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย
จะมาเรื่องที่เจ้าเนี่ยเขาเมื่อนี้ไปกับขอบใจขอบใจ ฝนตกมาเลยเชียงห้องตายโอ้สมปวด แม่นบ่ เหยียบกันนะคักขอบใจเด้อบางฝนตกมาโหลห้องตายเว้ยเว้ย
สิ
ทำอ้วนเลยจักมาเที่ยวกูยังจะเอาขี้ต้มไปโปะ
โอ้ย <laughs> จ้างกับท่านเฮาขี้ตมนะ
เอาขี้ดินบากเลย
ขี้ตม ขี้ตมบ่ได้กินเฮาหรอก
ถ่ายรูปเอาพ่อมบาท
เออ
ลงเบ็ด
ขี้ตมบ่ทันติดเฮาดอกเฮาไว้กว่า
ใช่ดอก กูอยาก ใช้ประตูน้ำบัว กูช้าน้ำจะคล้องใส่ ช้าน้ำจะคล้องใส่แล้ว ผมลูกหลานนี่ช้าใช่โลด
ลูกหลานเป็นสิชะ
เอ้าช้าแล้ว
ลูกหลานแล้วยังหาน้ำล้างให้เนาะ
ล่างกระทะใส่เจ้าก้อน ตอนนี้ก็ผมบวนแล้วก็ได้หัวแล้ว
ยังเคยเอามาตั้งไว้ที่ชื่อบอน นี่แล้ว
โอ้ตั้งเป็นทักษาเป็นเก็บ
อืม ว่าสิปิดถ่าวะนะ ว่าสิปิดถ่าเพราะย่างตามหลังอยู่ดิ <laughs> หอดวัดหอดวัดเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สะท้องกับสิจบคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปละสบายดีและสวัสดีบัดทุกคนทุกคนเด้อ